สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิไปก้านเขียด เขียดน้อยนี่ล่ะ แต่ว่ามันลมเด้ มื้อนี้มันบ่ฮ้อน เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มืดก็มืด เอ้า เบิ่งไปตามมืดนี่ล่ะ แต่ว่าสิได้บ่ คันมันฮ้อนนี่มันออกดีอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้มื้อนี้มันลม ลมฝนสิตก เสียงฟ้าก็ฮ้องอยู่ สิมีบ่มีดอก เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง นี่ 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 เขียดนี่บ่แม่นเขียดใหญ่เด้ เขียดน้อย พี่น้อง มาซูมๆ ก่อน นี่ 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 พี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหม ปุ๊บ นี่ เบิ่ง พี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ เขียดใหญ่ เขียดใหญ่ นี่ พี่น้อง นี่ เขียดใหญ่ เขียดใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ได้อีกแล้ว พี่น้อง นี่ เขียดน้อยพี่น้อง อันนี้ เห็นบ่นี่ นี่ เขียดน้อย พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ขออนุญาตก้านเขียดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี่แล้ว โอ๊ย เขียดอันนี้บ่เอา นี่ เขียดอันนี้ พี่น้องเห็นบ่ เขียดอันนี้บ่กินเลย ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดก็บ่มี พี่น้องเห็นอีกแล้ว แต่มันก็บ่แหปานใดเด้ เก็บเอาง่ายอยู่ เบิ่งพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปหาเลาะอีกก่อนเด้อ พี่น้อง ทางนี้หลายอยู่เด้ บ่แม่นหลายปานนั้นดอก ย่างไปมันก็เห็นโลดหั้นน่ะ โอ้ หลายแต่หม่องไหนพี่น้อง มันบ่ซุ่มทางนี้ นี่ๆๆ พี่น้อง นี่ๆๆ นี่ เอา บ่ทันไปซ้ำพี่น้อง โอ้ย ทางใดล่ะบัดนี้ เขียดมันตัวน้อยๆ อยู่ มันหกทางนี้บ่เห็นมัน มันคือได้ยินเสียงมันแตบๆ นั่นๆ พี่น้องเห็นบ่ เอ้ย ทันแล้ว ให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้อง เขียดมันตัวน้อยมันสิหลุดมือ นี่ๆ พี่น้อง มันคุบแล้วต้องทันเด้ ก่อนบ่ทันได้แล้วเลยนี่ นี่ตัวจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ ตัวน้อยๆ จังซี่ล่ะ นี่เบิ่งกันเด้อ นี่พี่น้อง นี่ เก็บมาบักโดนหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านนอกเฮา หาอยู่หากินไปตามฤดูกาลนี่ล่ะ ยามนี้แล้งพี่น้องเอ้ย แล้งนี่ก็หาแนวกินก็ยาก แต่ว่าคันไปหาให้ก็พอได้กินอยู่ น้องเห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นแล้ว เสียงแม่เด้อนะ เสียงยาย เอิ้นหลานเพิ่น พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ทางนี้ ไปต่อพี่น้อง พี่น้อง ข้อยสิทันมันบ่ตัวนี้ เออ ทันแล้ว ทันแล้ว ละคันคุบบาดแรกบ่ทันเด้ โอ้ย มันดอด มันดอดว่าซั่น มันโดดไปนี่ ยากเด้สิทันมัน นี่ ปึ๊บ นี่ มันต้องเร็วเด้พี่น้อง การเขียดน้อยนี่ คันบ่ซั้นบ่ทันมันเด้ นี่ นี่ เอา น้องเขียดคือหลายอยู่ ไปทางไหนเราเขียดวะ โอ้ เหี่ยแล้วพี่น้อง บ่ทันมันบาดแรกแล้ว ไปแล้วล่ะ เอาก็บ่ทัน นี่ อุ้ยพี่น้อง ไฮ่นี่หลายอยู่ โอ้ ข้อยเหยียบเขียดเจ้าของว่าบางอย่างนี่ โอ้ คือเต้นดีอยู่ อันนี้คือเดียวบ่เห็นแล้วสินี่ ทันบ่พี่น้องนี่ ทันบ่ นี่พี่น้องนี่ ปุ๊บ พี่น้องเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว นี่ นักจับเขียดมืออาชีพแล้วเด้นี่ พี่น้อง พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ พี่น้องเห็นเขียดใหญ่อีกแล้ว นี่ บ่หนีเด้ นี่เบิ่ง ปุ๊บ นี่ พี่น้อง นี่ สิให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ว้าว เฮ้ย หลายแล้วเด้ สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เขียดอีโม พี่น้องเนี่ย เพิ่นว่าเขียดโม่เด้ เขียดตัวใหญ่ๆ นี่เพิ่นว่า อุ้ย พี่น้อง น่าให้นี่เขียดตัวใหญ่ดีว่ะ บ่ได้สูบน้ำใส่เพิ่นบ่ล่ะ บ่สูบ ก็จั่งว่าถ้าฝนนี่ล่ะ ฟังเบิ่งฝน เพิ่นก็ว่าฝนสิตกมื้อนี้ล่ะ ได้ยินแต่เสียง จักเพิ่นอยู่ไส มีแต่ตะเฟือง ได้ยินแต่เสียงเพิ่นโดดพี่น้องเอ้ย หาตัวเพิ่นก็บ่เห็น ป๊าดพี่น้อง เสียงเพิ่นโดดหลายเด้ แต่ว่าบ่เห็นโตมัน นั่น คันว่าเด้ จับบ่ทันบาดแรกแล้ว โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปวดเอวแล้วล่ะ เสียงมันโดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง พี่น้อง ป๊อบ นี่เขียดโม่อีกแล้ว เขียดโม่ขามันสีเหลืองๆ จังซี่ล่ะพี่น้อง เสียงว่ามันแตกสวดๆ เหลียวหาเขียดก็บ่เห็นพอโต เสียงหั้นพิลึกเด้พี่น้อง เสียงเขียดนี่ แต่ว่าเขียดหั้นจักอยู่ไส พี่น้อง เห็นเขียดใหญ่แล้ว นี่เห็นบ่ นี่ นี่ ปุ๊บ นี่ ใส่ นี่ เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย เขียดตัวบ่ใหญ่ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ อ้าว บ่ทันพี่น้อง ไปไสแล้ว นี่ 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 ลบในตะเฟืองนี่นะ อ้าว พี่น้องเอ้ย ไปละ บ่เห็นจ้ะ นี่ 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 นั่นมันอยู่ นี่ เขียดกันเลยพี่น้อง ตัวน้อยๆ ตึ๊บ นี่ พี่น้องเห็นอีกแล้ว นี่ สิโซ่กันเด้อ นี่พี่น้อง สู้ต่อไป น้องหลายเติบอยู่ นี่ ไปบัดนี้ กลับเถียง ไปคลิปนี้พอส่ำนี้แล้วเด้อ เห็นบ่นี่ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า เบิ่ง
ได้เลย
นี่ หลายเติบ ไปละพี่น้อง ส่ำนี้ละ